น้ำเย็นเป็นอันตรายต่อสุขภาพจริงหรือ หลายคนอาจเคยได้ยินว่าน้ำเย็นเป็นอันตรายต่อร่างกาย จนทำให้ไม่กล้าดื่มน้ำเย็น แต่ล่าสุดข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ข่าวที่มีผู้ให้คำแนะนำต่อสุขภาพมาแนะนำว่า การดื่มน้ำเย็นติดต่อกันทุกวันทำให้ปวดหลัง ปวดเอว ปวดตามข้อ ท้องอืด ท้องเฟ้อ และไอบ่อย มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยโรงพยาบาลราชวิถี 2 พบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ โรงพยาบาลราชวิถีได้ให้ข้อเท็จจริงว่า อาการดังกล่าวไม่ได้เป็นอาการจำเพาะที่ดื่มน้ำเย็นติดต่อกัน รวมถึงอาการดังกล่าวไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสรีรวิทยา หรือพยาธิวิทยาการก่อโรคใดๆที่สัมพันธ์ต่อการดื่มน้ำเย็น ก่อนที่เราจะเชื่อข่าวในโลกออนไลน์เราควรตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน การมีตัวช่วยกรองข้อมูลเพื่อป้องกันตัวเรา อย่างศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนั้น ก็ถือว่าดีมากๆ เราจะได้ดูแลสุขภาพได้อย่างถูกวิธี และไม่หลงเชื่อข่าวปลอมสำหรับใครที่อยากตรวจสอบข่าวและติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ Facebook Anti Fake News Center Thailand Twitter @AFNC Thailand เว็บไซต์ www.antifakenewscenter.com Line @antifakenewscenter TikTok @antifakenewscenter สายด่วน GCC 1111 ต่อ 87 ค่ะ